One minute ใช้ภาษาอังกฤษอย่างมืออาชีพกับครูพลอยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้คำว่า need กับ required need เนี่ยมันแปลว่าจำเป็นต้อง แต่ว่าเวลาเราพูดคำนี้มันให้ภาพแบบว่า เอ้ยฉันเป็นคนสั่งเองอะคนฟังอาจจะรู้สึกว่ามาบังคับให้ฉันทำไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เลี่ยงมาใช้ require ดีกว่าค่ะ เพราะ require เนี่ยให้ภาพว่า เฮ้ย มันต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าสถานการณ์บังคับนะ เช่น เจ้านายสั่งมาลูกน้อง ลูกค้าแจ้งมาอย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นไหมคะ ดูดีกว่าเยอะเลย สมมติตัวอย่างประโยคครูบอกว่า we need to speed up our timeline พูดอย่างเงี้ยคนฟังจะรู้สึกว่าเราอะเป็นคนไปสั่งเขาว่าโอ้ยเราต้องเร่ง เร่งขั้นตอนการทำให้เร็วขึ้นนะ มันก็ไม่โอเค แต่ถ้าเราบอกว่า our boss requires us to speed up our timeline แปลว่าเจ้านายสั่งมาอยากให้เราทำงานเร่งให้มันเร็วขึ้น ดังนั้น requires ใช้สวยกว่า need ค่ะ เห็นไหมคะ one minute ใช้ภาษาอังกฤษแบบมืออาชีพกับครูพลอย ใครๆก็เก็ตได้ค่ะ